เจริญพร คณะศรัทธา ญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาบรรยายธรรม เกี่ยวกับพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะข้อที่สามเนาะก่อนที่จะบรรยายธรรมพระอาจารย์ก็จะกล่าวพญาสุภาษิต ภาษาอีสานเหมือนเดิมแล้วก็จะเข้าหัวเรื่องในการเรื่องบรรยายเนาะ <coughs> ให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบเราตั้งใจฟังนะ แสงสุรีเบิกฟ้าสกุณาออกบินเซินแสงพระธรรมโบกเอินให้มาพี่บอนสบาย บ่บุญไหว้เครื่องของหากมีแต่ความสุขบ่ได้มีความทุกข์ให้คุณหมองกระใจเจ้า ให้เฝ้าเด้อซุ่มเจ้าเฝ้ามาหาพระธรรมก่อน สังขารขอนฟังแล้วให้หาหม่องมอนมันดี ยาสีมั่วลบลีในใจ ยาสีมั่วลบลีในแจอันมืดมนยาสีมั่วมุดมนในธรรมแห่งอบาย กายกายาชลาเท่าให้คิดเอาอีหยังแมน พระธรรมเพิ่นบอกแล้วบันไดแก้วสู่สวรรค์ ยาสุปิดกีดกันประตูสู่ความสุข บัดหามีความทุกข์สิจมหาดอกแนวคำ องค์พระธรรมอยู่ทางพี่ให้มาตีหิบฟ้าวฟัง <coughs> แสงพระธรรมยังค่อยท่าให้มาโลดคู่สุคน หวังให้คนยางใหญ่ให้ถือปองข้องธรรม จังได้นำ หวังให้คนยางใหญ่ให้ถือปองข้องธรรมจังได้นำคำสอนพอพุทโธเพิ่นมาเว้าจังได้เอาธรรมตั้งมาบรรยายให้หูเหลืองหาได้เฮืองส่องแกงเป็นไฟให้ส่องทาง อย่าให้ศาสนาห่างพังมุนบ่ยืนยาว ให้เจ้าเอาความดีมาซอยสู้ให้คงไว้ใจให้มีธรรมตั้งอย่างธรรมะพระองค์กล่าว ให้จำเด้อสาวบ่าวเฮายังเป็นหนุ่มน้อยให้คงมั่นต่อพระธรรมแน่เถินเนาะอันนี้ก็เป็นพญาสุภาษิตอีกบทหนึ่งที่พระอาจารย์นำมากล่าวเนาะ เป็นพญา ภาษาอีสานให้คณะสัตยาญาติธรรมของเราได้เอาไว้ ฟังแล้วก็คิดพิจารณาไปด้วยเนาะ วันนี้พระอาจารย์ก็จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อของพุทธทำนายฝันข้อที่สามเนาะของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะเป็นภาษาอีสานเหมือนเดิม คณะสัตยาญาติธรรม ก็ขอให้กดคอมเมนต์ให้พระอาจารย์ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยเพื่อเป็นช่วยกันรักษา สืบทอดหลักธรรมคำสอนหรือว่า จารีตประเพณีอีสานไปด้วยเนาะคุณธรรมศีลธรรมนั่นแหละ พระอาจารย์ก็จะได้ขึ้นหัวข้อ ความฝันข้อที่สามของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนาะ <coughs> ฝันว่างัวแม่งอนขอกินนมลูก ลูกบ่ให้แถมให้ถีบข้าง อนิจจังงัวเฒ่าแก่หวังว่าแต่ลูกสิให้กินได้แต่ตีนลูกทำลูกถีบจอยโตรีบค่อยแต่วันตายองค์พุทโธ หน้าโถทรงเทศนา ทรงบอกเหตุว่าโลกเมืองคนค่อยบ่โดนสิเห็นแน่นแน่ พ่อแม่แก่ลูกบ่มาสนใจ หนีไปไกลบ่มาไกลบ่มาเหลียวเบิง พ่อแม่เพิงไผให้อยู่ให้กิน นอนกลางดินทึงอึดทึงอยากล่างเฒ่าหากตายอยู่เพียงแต่ผู้เดียวอันนี้ก็เป็นสุภาษิตอีกบทหนึ่งเนาะของพุทธทำนายฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลพระอาจารย์ก็ได้ยกขึ้นมาเป็นหัวข้อในการบรรยายในวันนี้ เพิ่นพุทธองค์เพิ่นบอกไปว่าในอนาคตการ ค่อยบ่โดนโลกเมืองคนจะเห็นแน่นอน เพราะว่าในอนาคตต่อไป ลูกสิบ่ดูแลพ่อแม่บ่ดูแลบิดามารดาบ่ดูแลผู้ที่มีอุปการิอุปการคุณอุปการะกรหรือว่าบุพการีนั่น ทิ้งให้พ่อแม่ลำบากทางกายทางใจ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวหาอยู่หากินสืบมือสืบวันไปลูกเต้าเล่าหลานก็ไปอยู่ทางเมืองไกล หาเฮ็ดงานอยู่ต่าง จังหวัดต่างอำเภอต่างประเทศนะบ่มาเหลียวแลบ่มาดูแลคนเฒ่าคนแก่ก็อยู่ตามลำพังน้ำบ้านน้ำเฮือนสุดท้ายแล้วก็ตายอยู่เพียงผู้เดียวเพราะว่าขาดคุณธรรมศีลธรรมเนาะอันนี้พระอาจารย์ก็สิได้ยก หัวข้อของหลักธรรมอีกบทหนึ่ง ขึ้นมาให้เฮา ได้เอา มาพิจารณาเบิ่ง เพราะว่า เอิ้นว่า ทิศเบื้องหน้าหรือว่าทิศทั้งหกนะพระอาจารย์ยกทิศเบื้องหน้ามาบอกสู่ฟัง ทิศเบื้องหน้าคือทิศอีหยัง ทิศเบื้องหน้าคือทิศของที่เฮาควรทำความเคารพ หกทิศมีทิศเบื้องหน้าทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหลังทิศเบื้องซ้ายทิศเบื้องบนแล้วก็ทิศเบื้องล่างหกทิศ ทิศเบื้องหน้าได้แก่หยังทิศเบื้องหน้าได้แก่คุณบิดามารดา ทิศเบื้องขวาได้แก่ครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังได้แก่สามีภรรยาหรือว่าญาติทิศเบื้องซ้ายได้แก่มิตรสหายญาติมิตรสหายทิศเบื้องสูงได้แก่ สมณะชีพราหมณ์แล้วก็ทิศเบื้องล่างได้แก่ท่าสีท่าสาคนดูแลในบ้านเฮือนเฮาเนาะอันนี้พระอาจารย์ก็สิยกทิศเบื้องหน้ามาเว้าสู่ฟัง ทิศเบื้องหน้าก็คือคุณของบิดามารดาที่พี่ที่เพิ่นมีอุปการะไว้ก่อนแล้ว ลูกเต้าควรที่สิทำตอบแทน มีอุปการะแนวใดมีอยู่ห้าข้อเนาะใหญ่ๆที่เพิ่น มีมาในหลักธรรมคำสอนเพิ่นว่า <coughs> หนึ่ง พ่อแม่นี่ ห้าม ห้ามบ่ให้เฮานี่เฮ็ดความชั่ว ห้ามบ่ให้ลูกให้หลานนี่ทำความชั่ว สองให้ตั้งโตตั้งตนอยู่ในคุณงามความดีก็คืออบรมสั่งสอนเรื่องคุณธรรมศีลธรรม เรื่องคุณงามความดีแล้วก็สาม อบรมสั่งสอนแล้วก็ บอก แนะแนว ศิลปวิทยาในการเลี้ยงดูชีวิตและประการประกอบสัมมาอาชีพของแต่ละคนนั่นล่ะ แล้วก็สี่ พ่อแม่ก็สิหา เมียหรือว่าภรรยานี่ ที่เหมาะสมกับเจ้าของให้เฮา แล้วก็ห้าสุดท้ายพ่อแม่เมื่อถึงเวลาสมควรเพิ่นก็สิมอบทรัพย์สมบัติให้เฮานี่คืออุปการะที่พ่อแม่เฮ็ดก่อนแล้ว <coughs> เฮาก็มาคิดย้อนเบิ่งว่า เฮาเกิดมานี่เกิดจากไสเกิดจากพ่อจากแม่ถ้าไม่มีบิดามารดานี่หรือว่าพ่อแม่นี่เฮาก็สิบ่มีสามารถที่สิเกิดขึ้นมาได้ บ่มีผู้ใดดอกเกิดมาจากโคนไม้แม่นบ่เกิดออกมาจาก ท้องพ่อท้องแม่ทั้งนั้นเลยพ่อกับแม่ ได้กระทำ <coughs> ร่วมกันซอยกันสร้าง เนื้อหนังมังสาของลูกก็จึงเกิดขึ้น อาการสามสิบสองก็จึงเกิดขึ้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เกิดขึ้น ให้เฮาได้เจริญเติบโตขึ้นมาเพื่อปฏิบัติหรือว่ากระทำคุณงามความดี เพราะว่าเฮายังวนเวียนในวัฏฏะอยู่นะเฮาก็ต้องเกิดขึ้นมาแล้วถ้ามีพ่อแม่ที่ดีเขาก็สิอบรมสั่งสอนให้เฮาละจากความชั่วกระทำความดีแล้วก็เรียนรู้วิทยาในการทำมาหากิน แล้วก็สิหาสามีภรรยาคนที่เหมาะสมแก่เจ้าของให้เฮาแล้วก็สุดท้ายพ่อแม่ก็สิมอบทรัพย์สมบัติให้เฮา อันนี้อันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่เฮ็ดอุปการะไว้ก่อนแล้ว แต่เฮาเป็นลูกล่ะ เฮาสิควรทำตอบแทนเพราะว่าหยัง เพราะว่าบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่นี่เพิ่นเลี้ยงเฮามาแล้วเฮาต้องเลี้ยงเพิ่นตอบแทนแม่นบ่ แน่นอนถูกต้องแน่นอน สองกิจการกิจการงานเพิ่นที่เพิ่นมอบหมายให้เฮาเฮาต้องทำให้มันดี ทำให้มันเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปบ่แม่นขายกินหมดบ่แม่นซื้อเลขซื้อเบอร์หรือว่าเล่นการพนันขายกินหมดบ่แม่นอันนี้ข้อที่สาม ดำรงวงตระกูล ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ให้คนนับหน้าถือตาเป็นคนดีในสังคมนั่นแหละ แล้วก็สี่ ประพฤติตน ให้เป็นคนที่สมควร ที่พ่อแม่ยอมรับไว้วางใจที่มอบมรดกทรัพย์สมบัติให้นั่นแหละ แล้วก็จะเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจนั่นล่ะเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นธุรกิจการงานต่างๆของพ่อของแม่ให้มันขยายกว้างออกไปจาก บ้านสู่อำเภอสู่จังหวัดสู่ประเทศออกไปนอกประเทศบริหารจัดการออกไปให้มันเจริญรุ่งเรืองอันนี้ สมแก่คุณบิดามารดาเพิ่น มอบให้เฮา <coughs> แล้วก็ห้า เมื่อพ่อแม่เฮานี่เสียไปแล้วตายไปแล้ว ลูกก็ต้องควร ที่สิมี การทำบุญอุทิศหาตอบแทนคุณบิดามารดา เพราะว่า เพิ่นทำอุปการะไว้ก่อนแล้วเด้เฮาก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นให้มันครบทุกหาทั้งหาอย่างนี่ ถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่ได้ อ่าหรือว่าเฮายังบ่เฮ็ด เฮาก็เริ่ม ได้ยินพระอาจารย์ว่าแล้วก็เอ้ยเริ่มปฏิบัติกันนะอาจารย์ว่าบิดามารดาเพิ่นเลี้ยงเฮามาแล้วกิจการงานต่างๆของเพิ่น ดำรงวงศ์ตระกูลประพฤติตนให้สมควรแก่เพิ่น ที่เพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ทำบุญอุทิศหาคุณบิดามารดากันนะนี่หาข้อหาอย่างที่ลูกควรที่สิตอบแทนคุณบิดามารดาก็คือกตัญญูกตเวทีตอบแทนคุณบิดามารดานะเพราะว่าสุภาษิตที่พระอาจารย์ขึ้นมาหั่น ลูกมันขาดขาดทำข้อนี้แหละ <coughs> ขาด ในการที่เป็นลูกกตัญญูกตเวทีต่อคุณบิดามารดาเพราะว่าบางคนก็สิว่า พ่อ บ่ได้เลี้ยงดู แม่บ่ได้เลี้ยงดู น้อยเนื้อต่ำใจก็ว่าได้หรือว่าเครียดก็ว่าได้ถ้าเมื่อมาฟังพระอาจารย์บรรยายแล้วก็ให้เฮาปรับทัศนคติเจ้าของใหม่คิดใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ให้จำไว้ว่า ในพุทธศาสนาเฮานี่พระอาจารย์จำบ่ได้ว่าอยู่ในสูตรใดเพิ่นบอกว่า บิดา บิดามารดานี่แหละหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮานี่ มีอยู่สองอย่างคือกันในพุทธศาสนา อย่างที่หนึ่ง <coughs> คุณบิดามารดาของเฮาก็คือผู้ที่ให้กำเนิด ให้ชีวิตอินทรีย์ของเฮานี่ให้เลือดเนื้อเชื้อไขธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสองดินน้ำไฟลมเฮานี่ที่มาผสมกันขึ้นมาเป็นมนุษย์นี่แหละนี่คือสิ่งที่พ่อแม่มอบไปให้เฮา นี่คือพ่อแม่อันดับที่หนึ่ง ในพ่อแม่อันดับที่สองลงมาคือ พ่อแม่ที่เลี้ยงดูเฮามา เลี้ยงดูแบบใดก็ให้ข้าวปลาอาหาร นะข้าวปลาอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มทั้งหลายแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายนี่พ่อแม่แบบที่สองเพราะว่าอย่างหนึ่งพ่อแม่แบบที่หนึ่งอาจสิให้กำเนิดเข้ามาแล้วอาจสิล้มหายตายจากหรือว่าบ่ได้อยู่นำกันหย่าร้างกันไป อันนี้นี่ส่วนหนึ่งส่วนที่สองผู้เขามาดูแลเฮาก็คืออีกพ่อแม่อีกส่วนหนึ่งคือที่มาหา แนวที่มาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเฮาเลี้ยงเฮาจนใหญ่มาเลยมีพ่อแม่อยู่สองแบบคือแบบที่หนึ่งคือให้กำเนิดชีวิตอินทรีย์แบบที่สองคือแบบเลี้ยงดู คือให้ความอนุเคราะห์อบรมเฮา เฮาก็ควรที่สิทำ ตอบแทนเพิ่นทั้งสองคน ถึงแม้เฮาสิบ่ได้เลี้ยงดูกันถึงแม้เฮาสิบ่ได้อยู่นำกัน เฮาก็เป็นลูกเมื่อเฮาได้ยินได้ฟังแล้ว เฮาก็คิดพิจารณาเบิ่งว่า แม่นความพระอาจารย์ว่าบ่ ถ้าแม่นเฮาก็รีบ กตัญญูกตเวทีตอบคุณบิดามารดา ก่อน ก่อนที่มันสิหมดเวลาเพราะว่าเฮารู้แต่เวลาเฮาเกิดแต่เวลาเฮาที่สิตายไปนี่เฮาบ่ฮู้จัก ว่าเฮาสิตายมื้อใดสิมีอายุอยู่ส่ำใด ได้มีเวลาแล้วก็มีโอกาสก็รีบขวนขวายในการทำคุณงามความดีตอบแทนคุณบิดามารดาทำกิจการงานที่เพิ่นมอบหมายให้ให้มันดีให้มันเจริญรุ่งเรืองดำรงวงตระกูลให้มันดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วก็ประพฤติปฏิบัติสมควรแก่คนที่เพิ่นมอบหมายทรัพย์สมบัติหรือว่ามรดกให้เฮ็ดให้มันดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นให้คนนำหน้าถือตาแล้วก็เมื่อระลึกนึกได้ว่าพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วเฮาก็ควรทำคุณตอบแทนทำบุญอุทิศหา บุญเข้าประดับดินบุญเข้าสลากพัดหรือว่าทำบุญกฐินหรือว่าบุญอัฐพศาสตร์ที่เพิ่นว่า ทำทอดหาพ่อแม่บิดามารดาของเฮา อย่าให้มันเสียเปล่าเพราะว่าเกิดมาแล้วพากันขวนขวายเอา <coughs> เพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้มัน ความฝันข้อที่สาม มันสิเกิดขึ้นตอนไหนบ่มีผู้ใดฮู้ เพิ่นบอกว่าในอนาคตการข้างหน้า เพิ่นว่า ฝันว่า ฝันว่างัวแม่งอน ขอกินนมลูก ลูกบ่ให้แถมให้ถีบข้าง อนิจจังงัวเฒ่าแก่ หวังว่าแต่ลูกสิให้กิน ได้แต่ตีนลูกทำลูกถีบ จ้อยตัวรีบค่อยแต่มือตาย นี่บัดนี้องค์พุทธเจ้าเฮาเพิ่นก็ตรัสบอกว่าองค์พุทโธนาโถทรงเทศนาว่า ทรงบอกเหตุว่าโลกเมืองคน คอยบ่โดนสิเห็นแน่แน่ พ่อแม่แก่ลูกบ่มาสนใจ หนีไปไกลบ่มาไกลบ่มาเหลียวเบิง พ่อแม่เพิงไผให้อยู่ให้กิน นอนกลางดินทั้งอึดทั้งอยาก ล่างเข่าหากตายอยู่เพียงแต่ผู้เดียว เมื่อเฮาระลึกนึกได้แล้วเฮาก็อย่าลืม คิดฮอดพ่อแน่คิดฮอดแม่แน่ อย่าให้ความฝันข้อนี้มันเกิดขึ้นกับเฮา ถึงแม้มันเกิดขึ้นกับผู้อื่นเมื่อเฮาเห็นแล้วเฮาก็เอามา คิด พิจารณาว่า พ่อแม่เฮา ยังอยู่ดีสำบายบ่ ยังได้กินดีนอนอิ่มบ่นอนหลับเต็มตาบ่หรือว่ามีแต่ความพะวง เป็นห่วงลูก เป็นทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางใจ พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกมาแล้วก็บ่หวังอีหยังหลาย ก็หวังให้ลูกเลี้ยงเพิ่นตอบแทนแน่ หวังให้ลูก ดูแลเพิ่นแน่ยามเพิ่นเฒ่าแก่ชรามาเพิ่นก็สิขาดความอบอุ่น ก็อย่าลืมถ้าผู้ใดลึกนึกได้แล้วก็ โทรหาแม่อาทิตย์ละเทื่อ ยามวันสำคัญสำคัญก็ส่งเงิน หรือว่าส่ง วัตถุสิ่งของมาให้พ่อแม่พอให้พ่อแม่มีความสุขกายสำบายใจนำเพิ่นแน่อย่าให้เพิ่นเว้าแต่พื้นลูกไหล ไปวัดทางใดไปเที่ยวทางใดเขาเว้าแต่พื้นลูกเจ้าของมันก็บ่เป็นท่าให้เพิ่นได้ย่องลูกเจ้าของแน่เนี่ยพ่อแม่ก็สิดีใจพ่อแม่เพิ่นบ่หวังหยังหลายดอกเพิ่นหวังให้ลูกเป็นคนดี อยู่ในคุณธรรมศีลธรรมเพราะว่าบางที่ซุมื้อนี้เฮาไปทำงานทำการต่างที่ต่างที่ อ่ามันอาจสิห่างเหินกันไปแต่ว่ามันก็ยังมีโทรศัพท์ซุมื้อนี้มีโทรศัพท์แต่สมัยพระอาจารย์นี่บ่มีเลยได้เขียนจดหมายเอาหรือเลยฝากข่าวนำผู้อื่น ซุมื้อนี้โอ้ยคุยโทรศัพท์ก็เห็นหน้ากัน โทรหากันได้ส่งเฟซส่งไลน์ ซุมื้อนี้สะดวกสบายเมื่อมีเวลาจริงๆก็เฮาก็พยายามโทรหาพ่อหาแม่คุยถามสารทุกข์สุขดิบอาจสิบ่มีเงินให้เพิ่นหลวงหลายพายเซ่คือเพิ่นก็ให้ทีละนิดทีละหน่อย พ่อแม่เพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นก็เก็บไว้ให้เฮาคือเก่าเพิ่นบ่เอาไปให้ผู้ใดดอกคือจั่งหลวงพี่นี่กลับเมื่อบ้านยามใดแม่ถามว่าอ่ามาหา มีเงินใช้บ่เราว่าเราเป็นห่วงเราย้านลูกบ่มีเงินใช้มาบวชอยู่คนละบ้านเนาะพระอาจารย์อยู่มาฟังอยู่ฝั่งอำเภอพิบูลรักษ์เนาะแม่พระอาจารย์อยู่ฝั่งอำเภอเพ็ญห่างกันประมาณสิบกิโลสิบกว่ากิโล เพิ่นก็ได้ถามข่าวอยู่เรื่อยๆนานที่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์หรือเดือนละเทื่อสองเทื่อเพิ่นก็แวะมาจังหันลูกชายเพิ่น พระอาจารย์อยู่พี่ก็มีความสุขกายสำบายใจดีอยู่ดอกเพราะว่าบ้านเสรีพัฒนาวัดป่าบ้านโกบเฮานี่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาดีเนาะพระอาจารย์ก็ยินดีนำชาวบ้านเฮามีความ รัก แล้วก็เคารพในพระพุทธศาสนาดีใจ ได้อยู่บ้านที่มี ผู้นำเป็นคนดีแล้วก็คนในชุมชนก็เป็นคนมีคุณธรรมศีลธรรมเนาะพระอาจารย์ก็ได้เอามาเว้าสู่เฮาฟังหลักธรรมคำสอนหรือว่าสุภาษิตต่างๆที่ยกมาเว้าสู่ฟังก็เพื่ออยากให้เฮานี่ซอยกัน รักษาสืบทอด วัฒนธรรมประเพณีหรือว่าจารีตฮีตสิบสองข้องสิบสี่เฮานี่ล่ะพยายามซอยกันรักษาพุทธศาสนาสิอยู่ได้โดนก็เพราะว่าพุทธบริษัททั้งสี่ ซอยกันดูแลรักษา พระก็ทำหน้าที่ส่วนพระไปอบรมสั่งสอนแนะนำตักเตือน ฆราวาสญาติโยม ฆราวาสญาติโยมก็เข้าวัดฟังธรรม ขวนขวายในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาทำงานตามหน้าที่ผู้ใดไผมันอย่าไปเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะเนาะพระอาจารย์ก็ หวังไว้ว่าในออกมาบรรยายธรรมในไลฟ์สดหรือว่าใน ทำเป็นคลิปวิดีโอ YouTube บ่ได้หวังอีหยังหลายก็หวังเพื่อรักษาหลักธรรมคำสอน รักษาจารีตประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานเฮาเนาะบุญแต่ละบุญแต่ละงานพระอาจารย์ก็สิเอามาบรรยายสู่ฟังเอามาไลฟ์สดสู่ฟังเอามาถ่ายทอดออกมาให้สู่ฟังเนาะ <coughs> ตามพุทธทำนายฝันข้อที่สามพระอาจารย์ก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นดอก เพราะว่าหยังเพราะว่าถ้ามันเกิดมาแล้ว เวลาเฮามองเห็นแล้วมัน สลดหดหู่ใจ เวลาเฮาบ่เห็นลูก เห็นเต้าดูแลพ่อแม่ปล่อยปละละเลยพ่อแม่คุณ ที่เพิ่นมีอุปการะไว้ก่อนแล้วลูกเต้าบ่ทำตอบแทนเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจมันก็ เสียดาย เสียดายชีวิตอินทรีย์ที่พ่อแม่สร้างให้เฮาเกิดมาแล้ว เฮาควรทำตอบแทนเพิ่นแน่ถึงสิบ่ได้บวชในพุทธศาสนาให้เพิ่นจะจับผ้าเหลืองแล้วว่าห้อยผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกกะขอให้เฮาอยู่ในคุณธรรมศีลธรรม อยู่ในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ทำทานให้ทานอยู่เป็นนิจหรือว่าตามกาลตามเวลา รักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจ รักษาศีลแปดศีลอุโบสถตามกาลตามเวลา นี่แหละ แล้วก็เจริญเมตตาภาวนาแน่เมื่อมีเวลาว่างไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญเมตตาภาวนาหลังจากที่เฮากลับมาจากการทำการทำงานเนาะถ้ามีเวลามีโอกาสก็ไหว้พระยามมื้อแลงแล้วก็นั่งสมาธิจักหน่อยเพื่อสงบนิ่งสงบจิตสงบใจแล้วก็ทบทวน วันเวลาที่มันผ่านมาในมื้อนี้ เราทำอะไรบ้าง เราทำคุณงามความดีบ่เฮาได้ละชั่วทำดีทำจิตใจให้ใสสะอาดบ่เฮาอยู่เป็นปกติบ่ในปัจจุบันหรือว่าเฮาไปเบียดเบียนผู้อื่นหลายจนเกินไปบ่หรือว่าเฮาโลภอยากได้แต่สิ่งอื่นจนเกินไปบ่ อย่าลืม คิด พิจารณาดีๆวิเคราะห์เบิ่งดีๆเพิ่นบอกว่าเนาะ ถ้าอยู่กับอดีตหลายก็เป็นคนโง่ ถ้าเพ้อฝันถึงแต่อนาคตก็เอิ้นผีบ้า ถ้าอยากเป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย อาการสามสิบสองด้วยสติสัมปชัญญะให้อยู่กับปกติ ปัจจุบัน ให้เป็นปกติด้วยการคิดดีทำดี ในการขวนขวายในการให้ท่านรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามื้อนี้พระอาจารย์หยิบหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนาคือบุคคลที่หาได้ยากสองมาเว้าสู่ฟังบุพการีคือคุณบิดามารดาที่ทำอุปการะไว้ก่อนแล้วหาข้อที่เว้ามา แล้วก็เฮาเป็นลูกก็ควรทำคุณงามความดีตอบแทนคุณบิดามารดาด้วยการกตัญญูกตเวทีอีกห้าข้อที่พระอาจารย์เว้ามาเนาะนี่ก็ อยากให้คณะศรัทธาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮาได้เอาไปใช้ไปคิดพิจารณาเพื่อที่สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเจ้าของ จากคนที่บ่เคยทำเลยก็ให้มันดีขึ้นเจริญขึ้นรุ่งเรืองขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อเฮาสิเป็น คน ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ดีด้วยคุณธรรมศีลธรรมเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้คณะสัตยาญาติธรรมวัดป่าบ้านโกบของเฮา มีอายุมั่นขวัญยืนมีวรรณะผ่องใสสวยงาม มีความ มีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์พลานามัย มีสติปัญญาขวนขวายในการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา มากด้วยเพื่อนพ้องบริวารมากด้วยพวกกษัตริย์เงินไหลน่องท่องไหลมาเป็นเศรษฐีร่ำรวยทุกตนทุกคนเกิดชาติใดภพใดก็ให้พบพระพุทธศาสนาให้ได้ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาจนกว่าเฮาสิเข้าสู่มรรคผลและนิพพานในอนาคตการข้างหน้าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันสาธุ